งานติดตั้งนอกสถานที่วันนี้นะครับ มาซอยปรีดีพนมยงค์ ติดตั้งให้ถึงที่ทำงานนะครับ กับ D-Max หนึ่งจุดเก้า Bluepower นะครับ จากเกต Defi สอง สี่แปด เอส นี่นะครับ สายลิงก์ยาวเท่าแท้นะครับ ไม่ใช่สายลิงก์สั้นๆ งานห้องเครื่อง เก็บสายด้วยกระดูกงูทุกจุดนะครับ เก็บตามแนวสายไฟเดิม ไม่รกสายตาเป็นระเบียบเรียบร้อยแน่นอนนะครับ อะแดปเตอร์น้ำพร้อมเข็มขัดอย่างดี เก็บสายด้วยกระดูกงูนี่นะครับ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยอะแดปเตอร์ลมสำหรับวัด boost นะครับ พร้อมสายท่อลมซิลิโคนอย่างดี ท่อซิลิโคนนะครับ ไม่ใช่สายออกซิเจนสีสีอ่านี่นะครับ ห้องเครื่องโล่งๆแบบนี้เลย รับประกันงานติดตั้งตลอดการใช้งานหายห่วงกันไปเลยครับ นี้มาดูภายในกันบ้างนะครับ นี่นะครับ Defi สอง สี่แปด เอส หน้ามืดสนิท Zd สี่หก แท้ จอส้มนะครับ ไม่พ่นสีไม่ติดสติกเกอร์ สเต็ปเข็มกวาดเลยเท่าแท้นะครับ ตัว Zd พอเริ่มการทำงานจะมีโลโก้ Active อยู่มุมซ้ายล่างขึ้นแบบเดียวกับของแท้นะครับ วัดรอบนิ่งๆเนียนๆเลยนะครับ ไม่มีสั่นไม่มีแกว่งนะครับ นิ่งๆเลย ไม่มีสั่นไม่มีแกว่งนะครับ ตามรอบเดิมของรถเลยทำงานกันไปครับ โปรโมชั่นวันนี้เหลือเพียงอีกหนึ่งคันเท่านั้นนะครับ แถมฟรีนี่นาฬิกา Defi แท้ลิขสิทธิ์ เอส ไนน์ นะครับ เพียงติด Defi สอง สี่แปด เอส บวก Zd สี่หก รับฟรีไปเลยหนึ่งเรือนทันทีนะครับ จบไปคันครับ นัสอะไหล่ซิ่งจัดให้ ขอบคุณครับ